สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เรามาติดตามกันถึงเรื่องราวของการพลิกโฉมประเทศไทย พร้อมสำหรับการเปิดประเทศที่ทางททท.ได้มีการขานรับนะคะ การพลิกโฉม การท่องเที่ยวแบบ Amazing Thailand Amazing New Chapters ค่ะ ทางด้านนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ให้นโยบายกับทุกหน่วยงานที่จะร่วมกันพลิกโฉมประเทศไทยนะคะ พร้อมกับการเปิดประเทศ ทางด้านนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ได้ออกมาพูดถึงนะคะว่าตามที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีนโยบายเปิดประเทศในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ เพื่อเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยนะคะ จากผลกระทบของโควิด สิบเก้า นั้นเนี่ย ท่านนายกก็ได้มีแนวนโยบายที่จะมีการเปิดประเทศครั้งนี้ให้เป็นโอกาสที่ทุกภาคส่วนเนี่ยจะร่วมกันในการพลิกโฉมประเทศไทย ยกระดับภารกิจที่ดูแลด้วยแนวทางใหม่ๆ เพื่อให้ประเทศไทยเข้าสู่วิถีใหม่ในทุกมิติ โดยล่าสุดค่ะ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก็ได้ขานรับนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ในเรื่องของแนวคิดการท่องเที่ยวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในแนวคิดพลิกโฉมการท่องเที่ยวใหม่ หรือว่า Amazing Thailand Amazing New Chapters นะคะ ที่ตอบสนองทุกความต้องการของนักท่องเที่ยว ด้วยเรื่องราวใหม่ๆ มหัศจรรย์กว่าเดิม และที่มากกว่าที่เคยได้สัมผัส โดยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยค่ะ เขาก็เริ่มที่จะโปรโมทการท่องเที่ยวตามแนวคิดดังกล่าวนี้นะคะ ไปแล้วต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะในส่วนของ Amazing Thailand Amazing New Chapters นี้นะคะ นอกจากจะเป็นแนวคิดที่เชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ในประเทศไทยแล้ว ก็ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีใหม่หรือว่า New Normal เน้นการดูแลสุขภาพอนามัยนะคะ ความปลอดภัย ภาคธุรกิจเนี่ยก็ปรับตัวในการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการบริการ เพื่อตอบโจทย์พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวยุคใหม่ที่ส่วนใหญ่นะคะใช้งานออนไลน์เป็นหลัก แล้วก็ลดความเสี่ยงต่อโควิด สิบเก้า ด้วยทั้งนี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองนะคะ ก็ได้มีการวางแนวความคิด ส่งเสริมการท่องเที่ยวนี้ตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี โดยประเมินว่าภาคอุตสาหกรรมเนี่ยหลังจากนี้ก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะ เนื่องจากพฤติกรรมของผู้บริโภคได้เปลี่ยนไปแล้ว เข้าสู่การท่องเที่ยวแบบ New Normal ธุรกิจต่างๆเนี่ยก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนโมเดลใหม่ เปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายจากเชิงปริมาณเป็นเชิงคุณภาพ เน้นตลาดที่หลากหลายขึ้นนะคะ ทั้งนักท่องเที่ยวตลาดระยะไกล เช่นยุโรป อเมริกา ตลาดใกล้ๆก็เช่นเอเชีย อาเซียนนะคะ โดยที่จะไม่พึ่งพาตลาดใดตลาดหนึ่งค่ะ นี่ก็คือการปรับเปลี่ยนโฉมนะคะ การท่องเที่ยวในหัวข้อ Amazing Thailand Amazing New Chapters ค่ะ เราก็คอยติดตามกันดูต่อไปนะคะว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะ วางระบบการท่องเที่ยวให้เป็นแบบ New Normal ได้ไหมอย่างไรค่ะ เรื่องราวต่อมานะคะ คุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่เรื่องราวของวัคซีนพาสปอร์ตกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับคนที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของวัคซีนพาสปอร์ต วันนี้ค่ะเราจะมาดูในการสรุปขั้นตอนการยื่นขอวัคซีนพาสปอร์ตกันนะคะ ว่าจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้างค่ะสำหรับขั้นตอนการยื่นทำวัคซีนพาสปอร์ตนะคะ พร้อมรายละเอียดแล้วก็หลักฐานค่าธรรมเนียมใบรับรองก่อนที่จะมีการเตรียมพร้อมออกเดินทางค่ะ ตามนโยบายที่ภาครัฐเนี่ยมีการเปิดประเทศเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งจากตัวเลขที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองเขาก็ประมาณการเอาไว้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาในช่วงฤดูการท่องเที่ยวหรือว่าไฮซีซั่นในอีก ห้า เดือนข้างหน้าเนี่ยก็คือตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จนถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะมีจำนวนประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคน โดยสร้างรายได้ประมาณ หนึ่งแสนล้านบาท แต่ว่าอีกด้านนึงค่ะ ก็ยังมีกลุ่มนักท่องเที่ยวคนไทยกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยที่เดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศเช่นกันนะคะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาด ที่ตอนนี้เนี่ยมันก็ยืดเยื้อยาวนานมาถึง สอง ปีแล้ว ตอนนี้หลายๆประเทศเขาก็เริ่มที่จะเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเช่นกัน ซึ่งขณะนี้ค่ะหน่วยงานทางภาครัฐของไทยเองเนี่ยก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะคะในการจัดทำวัคซีนพาสปอร์ตเพื่อใช้เป็นเอกสารการประกอบการเดินทางไปต่างประเทศ หลักฐานการขอวัคซีนพาสปอร์ตเนี่ยค่ะจะต้องมีเอกสารรับรองที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของไทย ที่ได้จากสถานพยาบาลที่ให้บริการนะคะ กรณีที่ผู้ใช้งานมีความประสงค์จะเดินทางไปต่างประเทศโดยเอกสารจะต้องมีดังนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะต้องเป็นหลักฐานการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบินนะคะ แบบนี้ถ้าเราเดินทางโดยเครื่องบินค่ะ ส่วนที่สองก็จะเป็นบัตรประชาชนนะคะ ฉบับตัวจริงแล้วก็สำเนาค่ะ อันที่สามก็จะเป็นหนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตนะคะ ใช้ที่เป็นแบบตัวจริงค่ะ ต่อมาก็จะเป็นใบรับรองการฉีดวัคซีนครบสองโดส ซึ่งก็จะต้องเป็นใบรับรองที่ออกให้โดยสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร สถานพยาบาลของรัฐหรือว่าเอกชนนะคะ โดยเอกสารเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องมี คิว อาร์ Code ที่สามารถสแกนเพื่อตรวจสอบรายละเอียดการฉีดวัคซีน แล้วก็รายละเอียดการรับรองได้ ต่อมาก็จะต้องมีการเตรียมค่าใช้จ่ายในการออกเอกสารรับรอง ห้าสิบ บาทต่อเล่มค่ะ ในส่วนของกรณีผู้ที่ขอเอกสารรับรองมีการมอบอำนาจนะคะ ก็ให้ผู้มอบอำนาจเนี่ยดำเนินการแทน จะต้องมีเอกสารหลักฐาน สอง ส่วนรวม หก รายการด้วยกัน ส่วนแรกค่ะก็คือเอกสารของผู้มอบอำนาจ จะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ฉบับจริงแล้วก็สำเนา พร้อมลงนามสำเนาถูกต้องค่ะ อันที่สองก็จะต้องใช้หนังสือเดินทางที่มีอายุการใช้งานเหลือมากกว่า หก เดือน ทั้งตัวจริงแล้วก็สำเนานะคะ พร้อมลงนามสำเนาถูกต้องเช่นกันค่ะ อันที่สามก็จะต้องเตรียมเอกสารรับรองการรับวัคซีนโรคโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยนะคะ ที่ยืนยันได้ว่าบุคคลนั้นเนี่ยได้รับวัคซีนป้องกันโควิดครบถ้วนแล้ว สามารถขอได้จากสถานพยาบาลที่เข้ารับการฉีดวัคซีน โดยใช้บัตรตัวจริงแล้วก็สำเนาพร้อมลงนามเอกสารสำเนาถูกต้องเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนที่สี่นะคะ ก็จะต้องมีตั๋วเครื่องบินอิเล็กทรอนิกส์ที่ระบุวันเดินทางของผู้เดินทางไม่เกิน สาม เดือนนะคะ นับจากวันที่มาทำวัคซีนพาสปอร์ตค่ะ ในส่วนที่ห้าจะต้องเป็นค่าใช้จ่ายในการออกเอกสารรับรองจำนวนเงิน ห้าสิบ บาทต่อเล่มนะคะ แล้วมาดูกันในส่วนที่สองก็คือส่วนของเอกสารของผู้รับมอบอำนาจจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยจะต้องมีหนังสือมอบอำนาจตัวจริงตามแบบฟอร์มที่กำหนด กำหนดผู้มอบอำนาจหนึ่งคนต่อหนึ่งฉบับ สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของ V-Passport ค่ะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของบัตรประชาชนฉบับตัวจริงแล้วก็สำเนานะคะ พร้อมลงนามสำเนาถูกต้อง ขณะที่สถานที่จัดทำแล้วก็หนังสือรับรองเนี่ยสามารถติดต่อขอทำวัคซีนพาสปอร์ตได้ โดยต้องทำการนัดหมายล่วงหน้าก่อน ที่จะเข้ารับบริการในพื้นที่เขตกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลค่ะโดยวันนี้นะคะเราก็ได้มีการเตรียมเอามาว่าที่ไหนบ้างแล้วก็จะทำการนัดได้ตั้งแต่เวลาเท่าไหร่นะคะ ที่แรกก็จะเป็นคลินิกเวชศาสตร์การเดินทางและการท่องเที่ยว สถาบันบำราศนราดูรนะคะ จังหวัดนนทบุรี เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ หยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ สาม สี่ สาม ศูนย์ หรือติดต่อได้ทางอีเมลนะคะ ที เอ็ม ซี บี เอ เอ็ม อาร์ เอ เอส แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะสำหรับสถานที่ที่สองนะคะ ก็คือสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง หรือว่าสปคม อยู่ที่บางเขนกรุงเทพมหานครค่ะ เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลาราชการ หยุดวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ สามารถโทรไปสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ สาม ถึง ห้า โดยจะรับเฉพาะผู้ที่ทำการนัดหมายล่วงหน้าเอาไว้เท่านั้นโดยสามารถเข้าไปได้นะคะที่เว็บไซต์ วี เอ ซี เอ็น นะคะ ดอท ดี ดี ซี ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ และสถานที่ที่สามนะคะ ก็คือกองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ให้บริการเฉพาะวันจันทร์ถึงพุธนะคะ เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบสองนาฬิกา สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ สาม สอง สาม สอง อันนี้ก็รับเฉพาะผู้ทำการนัดหมายล่วงหน้าไว้เท่านั้นเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนที่สี่นะคะ จะเป็นด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้าไปได้ค่ะ นอกจากนี้ก็สามารถดำเนินการผ่านระบบออนไลน์ในการนัดคิว ส่งหลักฐานแล้วก็นัดรับเล่มนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม ซึ่งการนัดรับเล่มเนี่ยนะคะ ก็มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปนะคะ กดที่เมนู International Certificate ค่ะ ต่อมาก็จะมีข้อความว่าขอหนังสือรับรอง และติดตามสถานการณ์ยื่นขอหนังสือรับรองค่ะ เราก็กดเข้าไปที่ขอหนังสือรับรองนะคะ จากนั้นก็ทำการกรอกข้อมูลหนังสือเดินทาง แล้วก็อัปโหลดภาพหลักฐานหน้าพาสปอร์ต แล้วก็เอกสารรับรองการฉีดวัคซีน อัปโหลดเข้าไปนะคะในระบบ จากนั้นค่ะก็เลือกรูปในการขอรับหนังสือรับรอง แบ่งเป็นมารับด้วยตัวเอง แล้วก็จัดส่งตามที่อยู่หรือว่าอีเมลนะคะต่อมานะคะก็เลือกช่องทางการชำระเงินค่ะ เมื่อชำระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดยอมรับข้อความที่ระบุข้างต้นเป็นจริง และมีความประสงค์จะขอออกหนังสือเดินทาง พิสูจน์อักษรโดยกดยอมรับข้อความที่ระบุข้างต้นนะคะ ว่าเป็นความจริงและมีความประสงค์นะคะ จะขอออกหนังสือรับรองค่ะ นี่ก็คือขั้นตอนนะคะแบบง่ายๆที่เราสามารถที่จะยื่นขอวัคซีนพาสปอร์ตกันได้นะคะ ช่วงนี้นอกจากที่ประเทศไทยของเราเนี่ยจะเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยแล้วเนี่ยก็ยังมีนักท่องเที่ยวไทยบางส่วนนะคะที่ต้องการจะออกไปท่องเที่ยวยังต่างประเทศเช่นกัน เพราะว่าตอนนี้หลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาก็ทำการเริ่มเปิดประเทศกันบ้างแล้วนะคะ เศรษฐกิจแล้วก็บรรยากาศต่างๆในช่วงสิ้นปีเนี่ยก็เริ่มที่จะคึกคักขึ้นมาบ้างค่ะต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันในเรื่องของค่า จี ดี พี กันบ้างดีกว่า หลังจากที่มีการเปิดประเทศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูว่า จี ดี พี ของเราเนี่ยมีการขยายตัวขึ้นมากน้อยแค่ไหนค่ะโดยนายสนั่นอังอุบลกุลค่ะประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะคะในฐานะที่ท่านเป็นประธานคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันหรือว่ากกรเนี่ยนะคะประกอบไปด้วยสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารไทยค่ะก็มีการออกมาพูดถึงหลังการประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันนะคะว่าการเปิดประเทศที่ผ่านมาเนี่ยช่วยหนุนเศรษฐกิจในช่วงโค้งสุดท้ายของปีเป็นการเปิดประเทศแล้วก็ผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ที่ส่งผลดีต่อความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการและก็ประชาชนถึงความพร้อมของประเทศไทยนะคะในการอยู่ร่วมกันกับโควิด สิบเก้า ซึ่งก็เริ่มเห็นได้จากข้อมูลที่เร็วหรือว่า High Frequency Data เช่นการค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะการเดินทางในจังหวัดท่องเที่ยวที่มีแนวโน้มดีขึ้นรวมไปถึงการคาดการณ์อัตราการเข้าพักของผู้ประกอบการโรงแรมนะคะที่มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่เนี่ยในระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤศจิกายนค่ะเทียบกับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเดือนกันยายนนะคะประกอบกับการจับจ่ายใช้สอยในภูมิภาคเนี่ยตอนนี้ก็ดีมากยิ่งขึ้นส่วนในภาคการค้าปลีกค่ะก็มองว่าได้ผ่านจุดต่ำสุดในไตรมาสที่สามมาแล้วนะคะสอดคล้องกับมุมมองของนักธุรกิจต่างประเทศในประเทศไทยก็เชื่อมั่นว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสที่สี่เนี่ยจะเป็นสัญญาณที่คาดว่าสภาพเศรษฐกิจในช่วงปลายปีนี้นะคะจะมีความคึกคักมากขึ้นแล้วก็พร้อมกับมาตรการสนับสนุนการใช้จ่ายของประเทศภาครัฐไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งโครงการเราเที่ยวด้วยกันแบบนี้นะคะส่วนในที่ประชุมค่ะเขาก็ได้มีการประเมินสถานการณ์ดีขึ้นตามลำดับพร้อมด้วยมาตรการป้องกันที่รัฐเนี่ยได้มีการตั้งขึ้นมานะคะเสริมขึ้นมาจะทำให้ความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขยายตัวในกรอบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่ง จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนการส่งออกเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะขยายตัวได้ถึง สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตราเงินเฟ้อทั่วไปค่ะจะอยู่ในกรอบ หนึ่งถึงหนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็มองว่าตัวเลขนี้เนี่ยอยู่ในเงื่อนไขที่ไม่มีการระบาดซ้ำเพิ่มเติม แล้วก็มาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางรัฐบาลเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะนอกจากนี้นะคะเรามาดูในเรื่องของการเตรียมตัวเตรียมการของผู้ประกอบการเพื่อรองรับการเปิดเมือง ก็เชื่อว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะฟื้นตัวจากคลายมาตรการล็อกดาวน์ในช่วงที่ผ่านมานะคะ โดยภาคเอกชนค่ะก็ยังคงหวังนะคะว่าภาครัฐเนี่ยจะเข้ามาช่วยเสริมมาตรการด้วยมาตรการช้อปปิ้งดีมีคืนแล้วก็จะเป็นแรงส่งให้เศรษฐกิจในปลายปีนี้ค่ะกลับมาคึกคักมากยิ่งขึ้นต่อเนื่องไปถึงปีหน้า นอกจากนี้ค่ะยังเป็นการให้มีกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจทางภาคเอกชน ก็เชื่อว่าหากภาครัฐนะคะมีการผ่อนคลายแล้วก็โปรโมทกิจกรรมเทศกาลไม่ว่าจะเป็นงานลอยกระทงงานปีใหม่ประจำปีอะไรแบบนี้นะคะก็จะเป็นตัวเสริมในการทำให้บรรยากาศทางเศรษฐกิจเนี่ยดีขึ้นพร้อมกับสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักเดินทางที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศว่าจะต้องเน้นย้ำนะคะถึงการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันความเสี่ยงในขณะนั้นเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเป็นการแพร่ระบาดต่อไปค่ะในส่วนของภาคการผลิตของไทยตอนนี้นะคะก็ยังสามารถที่จะผลิตได้แต่ก็ต้องเผชิญปัญหาทางด้านอุปทานนะคะตึงตัวเช่นเดียวกันกับภาคอุตสาหกรรมทั่วโลกปัญหาอุปทานตึงตัวส่งผลกระทบต่อบุคคลภาคอุตสาหกรรมทั่วโลกค่ะทำให้ต้องชะลอการผลิตนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะผลิตสินค้าได้มากเท่าที่ตลาดต้องการได้แล้วก็ส่งผลให้สินค้าเนี่ยจากต้นน้ำไปถึงปลายน้ำปรับตัวสูงขึ้นในประเด็นนี้นะคะทำให้ผู้ประกอบการไทยค่ะได้รับผลกระทบจากต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นโดยดัชนีราคาผู้ผลิตเนี่ยสูงขึ้นราว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเทียบกับปีก่อนหน้านี้ที่ผู้ส่งออกนะคะต้องเผชิญกับปัญหาต้นทุนค่าระวางเรือที่อยู่ในระดับสูงเป็นประวัติการณ์แล้วก็การขาดแคลนตู้สินค้าจึงต้องติดตามนะคะภาวะต้นทุนของผู้ประกอบการอย่างใกล้ชิดแล้วก็ในระยะต่อไปด้วยค่ะนี่ก็คือเรื่องราวของเศรษฐกิจนะคะที่มีการชี้ออกมาว่าเป้า จี ดี พี เนี่ยเขาจะสูงขึ้นมากถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะหลังจากที่มีการเปิดเมืองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ฟังคะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้ง หมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง